ขัง
โอ้
กับหางเอาหางเลย ดูกิโลข้างล่างนะน้ำหนัก ก็สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม พามาตกปลาครับ ก็วันนี้รู้สึกน้ำขึ้นนะครับผม เหยื่อที่ใช้นะครับ ก็เป็นนี่ครับ เป็นไส้เดือนนะครับ เกี่ยวนะครับผม ก็คือ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเฟี้ยงครับ ไม่ไกลมากครับผมอยู่แถวนี้แหละ เผื่อเจอไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ การหย่อนลงไป ก็ เริ่มตอดละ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  ตอดละ ตอดละ ตอดละอู้ตอดแรงด้วยครับแรงด้วย เหมือนไซส์ใหญ่เหมือนไซส์ใหญ่ แรงด้วย เป็นไงครับเป็นไง เช็คสายครับเช็คสายเหมือนตัวใหญ่นะครับเหมือนตัวใหญ่ เช็คก่อนครับ เอาละเอาละตอด เอาละดูปลายคันดูปลายคัน อันนั้นไม่ใช่วัดนะครับผู้ชม อันนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับเป็นศาลของเจ๊กคนจีนนะครับไม่ใช่วัดนะครับ คือตรงนี้ติดตกได้นะครับผม ก็มากับน้องๆฝั่งนู้นครับผม
อยู่อย่างปุ้น
ก็โอนะครับผม
ดีครับ โดนแล้วครับใหญ่อยู่ครับ
ใหญ่
ไม่มา
ผมว่าไอ้ครั้งนะพี่
ไม่มาครับ
ขึ้นเหนือพี่กิ๊ก ย่ำไหม
เออย่ำย่ำย่ำเลย
ย่ำไหมเอา
ลองบางปลายบนไม่นะไม่นะเอามันออกให้เลย
ปลาอะไรท่านผู้ชม เจอแล้ว
ผมว่าเป็นไอ้ครั้งแน่นอน
เจอแล้วครับสัตว์ใหญ่ครับ นี่ ทำไมกล้องนี่มันมัวมัววะ
ใจเย็น
ขังโอ้
ขังใหญ่ เอาไปโอ้
ต้อง
โหนั่นเลย
เขา
ผมว่าแล้วไอ้ครั้ง
อยู่ไปขัง
อ๋อ
โอ้
เจอของใหญ่ว่ะ
เดี๋ยวเขาเนี่ย
พี่ขอไงวะ
ขออยู่นอกได้อยู่ได้อยู่
เหนียวไปเลย
เดี๋ยวไปเลยครับ เดี๋ยวหมดแรง เดี๋ยวหมดแรงสักครู่
เดี๋ยวก่อนบุตรโบกัมปิก
เดี๋ยวหมดแรงหมดแรง เดี๋ยวรอสัก
มันจะร้องเงี่ยงนะโบ
รอสักเนี่ยรอสักเนี่ย
สาเลย
อย่างมาผมก่อน
สาเลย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 
กับหางเอาหางเลย
ว่าแต่พี่ผมเอาขอแก บอกเอาสายเอาอย่างมาลอยมัน เหนียว
กลับมา อู้ไอ้ขังกินเบ็ดเลย
โอ้เจ๊เต้ตึกตึกเจ๊เต้ตึกตึก
ฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลง ไอ้ขังแล้วไอ้ขังแล้ว เฮ้ยมาแล้วมันดึกดึกดึกปุ๊บ หรือเปล่า
มันชอบเลย
กลับดีๆ เอาติ้วติ้วขึ้นบนดีกว่าโอ้มันบอดิ้นแล้วนะป่านี่
ชอบประหลาด ประเด็นละ
ไปนี่เนี่ยไปนี่แหละระวังเหยียบคันเบียนนะ
ของง่ายวะ ตัดกำไม่เอานะกันไม่นะ
เออถ้าประกำเนี่ยพูดนะหน้ามันละ
4-5เลย
ได้อยู่โอ้ แม่ เจ็บปุ่นนะพอมันตุ้ยนะมันตันป่าเนี่ย
สูงสูง เป็นช่วงแย่เลย
สูเลยเพื่อจะล้นน้ำ
กินมันเองไม่รู้อ่ะ
มันรุดอ่ะมันเหนียว
สี่
กำตาเราวันนี้นะเถียงมาได้ละ
เออกำตาละเขาปะบอกละ
เออ บอกปากเอาอย่างเราวันนี้นะ
ต้ม
<laughs> ต้มปลา
ไม่ต้องทำอะไรต้มปลา มาเร็วมาเร็วมันดึกมันโทษแห้งไม่แห้งเอาอีกนะ เดี๋ยวจุดไฟก่อน
ของใหญ่วะ
เจอของใหญ่อะ กำนิดๆโบกกัดหัวกัดหัว
มันชอบมาเป็นฝูงเหรอ
มันตัวเดียว
ส่วนมากจะอยู่บ่อะไร
มันคาบเลย น่าจะ เฮียละ
ถ้าใส่เบ็ดปลาดุกไหลไปหลายอยู่นี่น้ำมาขึ้นนะ
แน่นๆนะครับ
เฮ้ยแน่นอยู่แล้วครับ
อ่ะกำนี้ก็ขอออก
เดี๋ยว
สู้หน่อยสู้หน่อย
ไปประเทศ
กัน
ยัง
อันกว่ารุด เหนียวกันนะนี่
ความเหนียวเดี๋ยวเราห่วง
วิ่งมาเล่นนะ
อ่ะโซ่ล่างตัวก็โซ่เนี่ยคิปเปอร์ไป
ปล่อยไปซะ
ไม่ได้อู้อย่างแล้ววันนี้หนังจำไม่เงียบเหรอ เอา
ให้
นี่ท่านผู้ชม กินเหยื่อไส้เดือนขี้คู่นะครับ สุดยอดครับเจอไอ้ครั้งครับผมวันนี้
หาเกียรติขี้โค้เฮ้ยหาเกียรติขี้โค้
อาหารบ่กินกินขี้คู่ เอาไปมัดไว้ก่อน
ใหญ่ยักษ์
อย่ายัก
10เลยครับ10 ลบ 2
10 ขีด 6-7 โลอ่ะ
ทำรุดมือละฮะฮะ จะรุดพี่จะรุด
บรุษ
ใจหายแล้วจะรุด
มัดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด โอเค อยู่
นั่งตกปลาเงียบๆรู้ตัว เรารู้ตัวเราแล้ว
ท่านผู้ชมครับก็ พอดีกว่าครับผม ได้เวลา 11 โมงกว่าแล้ว 29 11 โมงครึ่งเพราะว่า กลับบ้านก่อนครับเริ่มหิวข้าวแล้วครับผม มาตกได้ตัวเดียวครับวันนี้ ก็ ปลาหน่อยปลาหน่อย กระสังรุดลงน้ำนะ ส่วนปลาเล็กอยู่นี่ครับผม ได้ตัวเล็กด้วยเอาตัวเล็กไปทอดนะครับ เดี๋ยวเก็บของ
เอาไปปล่อย
เก็บของเก็บของ บ้านกลับบ้านกลับบ้านเรา บ้านเราเหอะ
โจ
หือ ความสะอาดก่อน เอาไปบ้านนะครับท่านผู้ชม ไป โอ้ หนักนะครับ ไป เทินถอยหลังไปแทนถอยหลัง ขึ้นกันลำบากอยู่นะ ออกไปจะได้ไหม
หน้ารถนั่นเป็น ผ่านเลย เออ
เอาน้องตำรวจนี่ไป เราก็จะ อันนี้พันนี้เนาะ
พอไปไหน ทำงานต่อ
ใส่ไว้นี่ ไปท่านผู้ชมก็ เข้าบ้านครับเพราะว่าได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราหิ้วเข้าบ้านครับมันจะเป็นยังไงที่บ้านครับผม ไป ปลา นี่นี่
โอ้
<laughs> ตกเอาดิ
จริงดิ
<laughs>
อีโบแน่เลยอะอีโบลงไปเอาแน่เลยอะ ตกได้เหรอ อุ้ย แต่ก็
ระดับไหนพระเอกพระเอก
ใครได้
ไอ้ต้อมวะ
ใครได้อะ
เอ้ย
ดูครับความใหญ่ท่านผู้ชม
กูจะโม่ได้เลย
นี่ โอ้ใหญ่มากครับผู้ชม ก็มีตาชั่งไหม กิโล ไม่มี
ไม่มีตาช่างเนาะกิโลไม่มีอะ
ไม่ต้องครับ
จับได้น่าจะประมาณ100 โลครับท่านผู้ชม <laughs> น่าอยู่ที่8 โล 7 โล
ใหญ่กว่าครับ
7-8 โลนะครับตัวนี้ น่าจะประมาณ เอาน้ำใส่
ได้ไหมเอ่ย
7-8 โลอ่ะ ดูกิโลข้างล่างนะน้ำหนัก
ปล่อยไม่ได้ไง
ไม่ว่าดูนี่ก็รู้นะ
7 โลอ่ะ
โอเค